ครับ สวนสัตว์ขอนแก่นเรามีเนื้อที่อยู่ที่ 3,338 ไร่ จะแบ่งออกเป็น 3 โซนนะครับ โซนศูนย์วิจัย โซนการศึกษา แล้วก็โซนในการชมสัตว์นะครับ ในการชมสัตว์ของเราวันนี้จะอยู่ที่ 500 กว่าไร่หรือว่าภูเขา2ลูกเนาะ ขวามือจะเป็นสุนัขจิ้งจอกนะครับ เห็นไหมครับพวกนี้จะออกล่ากลางคืนตอนกลางวันก็จะนอนภาคอีสานก็เรียกว่าหมาจอกนะครับ ซ้ายมือครับผมซ้ายมือตรงนี้จะเป็นนกฟลามิงโก้นกแห่งความรัก ตัวสีส้มอมชมพูจะเป็นนกฟลามิงโก้คาริเบียน ตัวสีขาวจะเป็นนกฟลามิงโก้ใหญ่ นะครับ ถ้าถูกคู่กันระหว่างหัวจนถึงต้นคอจะเป็นรูปหัวใจทันทีเลยนะครับขวามือไฮยีน่า เห็นไหมครับ พวกนี้เวลาออกล่า จะออกล่าเป็นฝูงมันชอบให้เสือสิงโตฆ่าเหยื่อให้เสร็จก่อนแล้วชอบเข้าไปแย่งเอานะครับ ซ้ายมือหน้าเหมือนลิงหางยาวๆลายๆลีเมอร์หางแหวน พวกนี้จะเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นในหมู่เกาะมาดากัสการ์ ในหนังการ์ตูนก็มีนะครับตัวนี้นะ
อยู่ตรงไหน
สวนสัตว์ขอนแก่นเรามี7สถานีนะครับ สามารถลงได้ทุกๆสถานีเลยรถขึ้นได้ทุกคันนะครับ รถคันด้านหลังชี้ตัวเราเกิดเนาะ เราจะให้จอดให้ดูนักเที่ยวดูชัดๆเหมือนกับไปได้ สถานีที่1คือสถานีหมีจะมีหมีหมาแล้วก็หมีควาย ถ้าเราลงตรงนี้เราจะได้เดินเข้าไปดูนกด้วย เพราะว่ารถไม่จอดตรงนกนะครับ เวลารอรถให้รอที่ป้ายสีขาวนี้นะครับ ป้ายสถานีจะมีอยู่7ป้าย7สถานีนะครับ
ไม่ลงไม่ลงไป
อ้าว ใครจะลงลงได้เลยนะครับผม ใครลงดูหมีให้อาหารหมีนะครับ ดูหมีเสร็จแล้วก็เดินเข้าไปดูนกประตูขวามือได้เลย ด้านใน งั้นไปต่อนะครับ
อืม
โอ้นกสวยเลย